ฟังหลวงปู่พูดนะครับ
หลวงปู่จะพูดอะไรฟังเด้อ
บ่มีหยังหรอกอยากขายแต่ที่พะนะ
โอ้ยอยากขายแต่ทีมันไผ่นอบาทนี่เนาะ
<laughs>
อธิษฐานมาอยากขายทีมันไผ่นอบาทนี่
อยากได้แต่เงินกับขายที่พะนะ
โอ้มีเท่านั้น
เออ
<laughs> ครับปู่
สามารถอธิษฐานขอพรได้ผ่านหน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคนไหนที่จะ
ครับ ผู้ใดอธิษฐานขึ้นก็สิว่าสาธุผู้ขาดได้เงินในเด้อรวยในเด้ออยู่หั่นน่ะเนาะ
ขายที่นะครับ หรือว่าอยากที่จะมีโชคมีลาภนะครับ ก็สามารถขอพรได้เลย
เออเอาอยากขายแต่ทีก็อยากได้แต่เงินมาสั่นหลวงปู่ว่า สิแม่นอยากรวยคือกันนี่ล่ะ เออ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยน้ำเด้อหลวงปู่ลูกหลาน เนี่ยคือคนหัวใจเสือเนี่ยรถตีลังกาไปหลายตลบคือกันครับปู่หมุนเลยหมุนรอบตัวเลย นะหมุนรอบตัวแต่ว่า รถพังแต่ว่าคนเนี่ยไม่มีบาดแผลแม้แต่รอยแมวข่วน เออโอ้สาธุเด้อ ลูกหลานเจ้าข้าปลอดภัย เออ เออ เอา เรียนเชิญชุด วี ไอ พี เข้าทีเนี้ย ทุกคนเลยเด้อ ถ้าหลวงปู่ไม่เดินเข้าห้องห้ามลุกเด้อชุด วี ไอ พี เด้อ เอา